อานิสงส์ ของการไหว้พระสวดมนต์ อานิสงส์ของการไหว้พระสวดมนต์ วันนี้เรามาทำความเข้าใจกันเรื่องนี้ มันจะได้รู้ว่าสวดไปทำไมเพื่ออะไร มันมีอานิสงส์ยังไง การไหว้พระสวดมนต์นี่เป็นเรื่องดีมาก จึงมีการบัญญัติธรรมมาตั้งแต่สมัย พุทธกาล ในการไหว้พระสวดมนต์ แม้แต่ในอรรถกถา ในพระไตรปิฎกนะ อรรถกถา กรณียเมตตสูตร ท่านแสดงว่าให้ เจริญเมตตาอย่างน้อยวันละสองเวลา ให้ ทำพระปริตรคือสวดพระปริตรวันละสองเวลาอย่างน้อยนะนี่กำหนดไว้เลย เขาจึงได้ดีกัน การสวดพระปริตรคือสวดมนต์ไหว้พระนี่แหละ อานิสงส์ อย่าว่าแต่สวดเลยตั้งแต่ก่อนสวดก็ได้อานิสงส์แล้ว อย่างเช่นเรากราบพระเนี่ย ถ้าเรากราบเป็นนะ อัญชลีวันทาอภิวาท พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา ครั้งที่สองกับพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเราครั้งที่สามกับพระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา แค่กราบพระนะตั้งใจกราบนะ กายที่เคลื่อนไหวก้มลงหัวแตะพื้นเงยขึ้นเนี่ยเห็นกายที่เคลื่อนไหว สติรู้กายที่เคลื่อนไหวนะ ถ้าจิตเรามีกำลังมันจะตั้งมั่นขึ้นมาเลย ตอนนั้นได้ฝึกสติ เมื่อสติเกิดสมาธิก็ตั้งมั่น พระพุทธเจ้าที่พึ่งของเราเนี่ยโอ้มันจะเกิดศรัทธาปราโมทย์ในพุทธเจ้า พระธรรมเจ้าที่พึ่งของเราศรัทธาปราโมทย์ในพระธรรม จนถึงพระสงฆ์ แค่กราบพระเนี่ยก็ได้สติได้สมาธิแล้วนะ เราจิตเราก็อ่อนโยนด้วยรู้สึกว่าเราได้ทำความเคารพ เนี่ยกราบพระเนี่ยไม่ต้องรีบ ถ้าทำเป็นเนี่ย สมมติเราฟุ้งซ่านมาเนี่ยเราสังเกตนะ เรานั่งต่อหน้า พระประธานแล้วกราบด้วยความตั้งใจนี่กราบเสร็จสงบเลยนะถ้าใกล้กราบเป็นนะ เมื่อกราบเสร็จแล้วเราก็สวดมนต์กัน การสวดมนต์ไหว้พระนี่โอ้ได้ในสงฆ์เยอะ ได้เจริญพุทธานุสติ อย่างที่เราสวด บทพุทธคุณ อรหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองเนี่ย เราจะซึ้งในพุทธคุณ ได้ศึกษาพุทธวัตรไปด้วยได้รู้คุณพระเจ้าไปด้วยจิตจะปราโมทย์ แล้วได้พุทธานุสติ สวดบทพระธรรมสวากขาโตก็เหมือนกันเห็นคุณของพระธรรม สวดบทของพระสงฆ์ก็เห็นคุณของพระสงฆ์ เราจะได้เจริญ พุทธานุสติ ธัมมานุสติสังฆานุสติทุกๆวัน แค่เราสวดทีนี้ก็สงบแล้วเมื่อจิตสงบมีความสุข จิตไม่ออกนอกอยู่กับปัจจุบัน คือจิตอยู่ภายในเห็นร่างกายนั่งสวดอยู่ ก็ได้สติได้สมาธิแล้วเห็นไหม ได้มาง่ายๆเลย แต่เราต้องตั้งใจทำนะทำจนเป็นวสี แค่สวดมนต์เนี่ยก็ได้สติและสมาธิแล้ว แล้วก็ได้เจริญอารักขกรรมฐานด้วย ซึ่งอารักขกรรมฐานเนี่ย โบราณอาจารย์ก็แนะนำไว้ให้เจริญอย่างน้อยนะอย่างน้อยวันละสองเวลา คืออะไรบ้างหนึ่งพุทธานุสติ สองเมตตา สามอสุภะสี่มรณานุสติ เราสวดมนต์ไหว้พระนี่ได้เจริญพุทธานุสติอยู่แล้ว สองเมตตา เนี่ยเมตตาเราก็ได้เพราะเราเจริญเมตตาทุกครั้งอยู่แล้วเวลาสวดมนต์ไหว้พระ บางทีก็พาสวดบทเมตตาใหญ่หลายบท สามอสุภะ เราได้เจริญอสุภะด้วยนะ อย่างเช่นวันนี้ก็สวดบทหัตถิสมิงกาเยนะ เกสาโลมานะขาทันตานั่นแหละ ถ้าเรากำหนดไปตามก็เป็นอสุภะด้วย ข้อที่สี่มรณานุสติ อันนี้สวดอยู่กับทุกวันนะ เรามีความตายเป็นธรรมดาจะรู้พ้นความตายไปไม่ได้ หลายๆบทที่เกี่ยวกับ มรณานุสติอยู่ในบทธรรมวัตรสวดมนต์ นั้นการทำวัตรสวดมนต์นี่ จึงทำให้เราได้เจริญอารักขกรรมฐานได้ ทุกวัน เป็นการเรียนรู้พระธรรมในบทสวดด้วย อย่างเช่นบทธรรมวัดเช้านี่ ทุกบทเลยตั้งแต่สรรเสริญคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มา ตรงอิทะตถาคโตเนี่ยโอ้สวดพวกเราไม่รู้เป็นยังไงนะ ลองสังเกตดูถ้าเรา ปฏิบัติดีๆเรา นึกถึงคุณพระเจ้าแล้วเนี่ย อิทะตถาคโตโลเกอุปปันโน พระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ อรหังสัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะ แค่คำว่า อิทะตถาคโตโลเกอุปปันโนเนี่ยพระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้เนี่ย ถ้าเราเป็นนักปฏิบัติธรรมจริงๆอ่ะมันจะปีติปราโมทย์ขึ้นมาเลยว่าโอ้เราเนี่ยช่างบุญเยอะเหลือเกิน เกิดมาเจอ ยุคที่มีพระพุทธเจ้าบัติขึ้นในโลกคำสอนยังเหลืออยู่ เป็นเรื่องอัศจรรย์มากที่พระเจ้าบัติขึ้นในโลกนี่เป็นเรื่องยากมากแต่เราก็ยังมาเจออยู่เห็นไหม มันจะอัศจรรย์ในบทสวดพวกนี้ ทุกคำทุกคำมีความหมายหมดเลย ส่วนมากตรงอิทะตถาคโตอาจารย์ชอบในสวดทีไรจิตมันเบิกบาน <laughs> รู้สึกว่าเราโอ้ดวงดีมากเลย ได้เกิดเรียกว่าเกิดมาชาตินี้เจอศาสนาของพระพุทธเจ้านี่ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะ เราก็สวดไปใช่ไหม บทธรรมวัดเช้านี่ รูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยงเวทนาอนิจจาพวกนี้ เวทนาไม่เที่ยง สวดเรื่องขันธ์ห้าไม่เที่ยงขันธ์ห้าเป็นอนัตตาเราสวดแล้วแล้วก็เอา บทสวดเนี่ยมาปฏิบัติอย่างนี้ประโยชน์ไงการทำวัดสวดมนต์ แม้แต่ภาษาบาลีก็มีประโยชน์เพราะเราก็รู้ความหมายอยู่แล้วเราสวดทั้งแปลทั้ง บาลี บางทีสวดบาลีก็ ดีกรรมฐานเจริญดี บางทีสวดแปลก็กรรมฐานไม่แล้วแต่สภาวะของ จิตในวันนั้นๆว่ามันจะเกิดธรรมะข้อไหนกับเรา แม้แต่เราสวดบาลีเนี่ยอย่างเช่นสวดไปวันเนี้ยเจริญ พระปริตรเนี่ย ถ้าเราสวดจนคล่องนะ ด้วยจิตที่เราจดจ่อในบทสวด <coughs> ระลึกแต่ละบทแต่ละบทสติมันเกิดนะ ไปตามบทสวดนะ สติระลึกปุ๊บปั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 ๊บ จิตออกนอกไม่ได้เลย ฝึกสติ ถ้าบางคนชอบฐานกายก็ขณะสวดก็เอาสติรู้กายไว้ ขณะสวดเป็นชั่วโมงสติก็ได้ ฝึกสติรู้กายไว้อย่างแม่นยำหนึ่งชั่วโมง ก็ได้สติรู้กาย บางคนสวดไปก็อาจจะถนัดดูเวทนาดูจิตสุขจิตทุกข์ขณะสวด ก็ได้ฝึกสติรู้เวทนา บางคนสวดอยู่ ชอบดูจิตเนี่ยอาจารย์ก็ชอบนะ เราเอาบทสวดเนี่ยเป็นวิหารธรรม สวดไปจิตไหลออกไปเราก็รู้ เคลื่อนไปเราก็รู้ พอจิตเราเข้ามาภายใน จิตเข้ามาภายในแล้วก็รู้ จิตหลงแล้วก็รู้โอ้สวดไปดูจิตไปเพลินเลยบางทีจนลืมบทสวดเลยก็มี เนี่ยการฝึกสติดูจิต หรือบางคนดูธรรมก็ได้ ถ้าเราสวดเป็นเนี่ยฝึกสติดีมาก โดยเฉพาะพวกที่ชอบหลับ หรือบางทีเราฟุ้งซ่านนะฆราวาสฟุ้งซ่านมาก พุทโธก็หลับพุทโธก็ฟุ้ง แต่พอมาสวดมันอยู่นะเอาอยู่นะเป็นอารมณ์หยาบ บางคนไปท่องหายใจเข้าพุทหายใจออกโธเนี่ยไม่สงบนะมันสั้นไปชอบจะยาวก็มี บางคนก็ พระบางรูปตั้งแต่ใช้บทอีปิโสร้อยแปดเป็นอารมณ์นะ สวดจนได้สมาธิ จนต่อไปถึงอัปปนาเนี่ย เจริญวิปัสสนาจนได้ธรรมะไปก็หลายรูป ใครชอบอิปิโสก็สวดไป ใครชอบธรรมจักรก็สวดไป ใครชอบชินบัญชรก็สวดไป ขอให้มีสติในบทสวดนะแล้วก็รู้สึกตัวรู้กายรู้ใจไปนะได้สติ ฝึกสติ เมื่อสติเกิดทีทีทีอย่างเช่นเราใช้สติ รู้ร่างกายที่นั่งสวดอยู่ มีสติรู้จิตที่มันเผลอออกจากบทสวด รู้กายรู้จิตรู้กายรู้สติเกิดทีทีทีนั่นแหละจิตมันหนีไม่ได้ก็กลายเป็นอะไร สมาธิ สมาธิตั้งมั่นขึ้นมาเราจะรู้เองโอ้จิตเราตั้งมั่นเพราะบทสวดเบาสบายเนี่ย สมาธิก็เกิดมาง่ายๆเลยเพราะสวดมนต์นั่นแหละ เมื่อเรามีสติ มีสมาธิ ถึงไม่ปรารถนามันก็เกิดปัญญา เพราะว่าสมาธิเนี่ยเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญา อีกอย่างหนึ่งสมาธิที่ได้จากการสวดมนต์เนี่ยส่วนมากมันจะเป็นสมาสมาธิมัน ถ้าไม่เป็นก็ใกล้เคียง เพราะว่าสมาธิที่ได้จากการสวดมนต์นี่ มันไม่เป็นสมาธิที่ก็ไปเพ่งจ้อง เป็นสมาธิที่รู้สึกตัวถึงฐานพอดีพอดี มันไม่ได้ไปเพ่งจุดใดจุดหนึ่งไว้บางทีเราไปเพ่งดวงกสิณก็มีไปเพ่งลมไว้จุดใดจุดหนึ่งพวกนี้สมาธิมันออกนอก ออกนอกรู้ การสวดมนต์เนี่ยสมาธิมันพอดี ตั้งมั่นเห็นร่างกายนั่งสวดอยู่ พออารมณ์เกิดขึ้นมันก็รู้ทันจิตไหลก็รู้ทัน อารมณ์อะไรมาเกาะเกี่ยวขณะสวดอยู่ก็รู้ทันก็ดับไปรู้ทันก็ดับไป นั่นแหละดูมันเกิดดับเกิดดับกันแล้วแล้วอนิจจานุปัสสีเห็นความไม่เที่ยงตามเห็นความไม่เที่ยงสวดไปก็ดูไปสวดไปก็ดูไป บางคนก็บรรลุธรรมนะ ปัจจุบันนี้ก็มีท่านสวดมนต์จะบรรลุธรรม องค์อยู่สุโขทัย สวดอยู่หกเดือนดูจิตไป นั่นสติก็เกิด สมาธิก็เกิดปัญญาก็เกิดถ้าเราทำเป็น อย่างเช่นเจริญวิปัสสนาเนี่ยแม้แต่สวดบาลีเนี่ยก็ทำได้นะ บทอทิตตะ ปริยายสูตรบทอนัตตะลักขณสูตรพวกนี้บทธรรมจักรพวกนี้ อย่างเช่นอาจารย์สวดอทิตตะ ปริยายสูตรเนี่ย แต่ละบทแต่ละคำมันเจริญวิปัสสนาไปได้เลยป่าแล้วก็ท่องไป อย่างเช่นราคะกินาโทสะกินาโมหกินาเนี่ยไฟคือราคะไฟคือโทสะไฟคือโมหะเนี่ย ขณะนั้นเราดูจิตไปเลย เราจะเห็นเราจิตเรามีราคะไหมมีโทสะไหมมีโมหะไหมหรือมันตั้งมั่นอ่ะ มันก็เจริญวิปัสสนาไปได้เลยนะ สวดอนัตตลักขณสูตร ก็เจริญวิปัสสนาไปได้เลย เวลาสวดถึงรูปก็ดูรูปสวดถึงเวทนา สติแล้วก็ดูเวทนา สวดถึงสัญญาสังขารวิญญาณก็ดูตามไปเลย นั้นได้ฝึก วิปัสสนาทุกวัน การสวดมนต์เนี่ยเป็นเหตุให้ บรรลุธรรม เหตุบรรลุธรรมมันมีอยู่ห้าอย่าง คือหนึ่งสดับ สองแสดงสามสาธยายสี่ใคร่ครวญห้าอบรม หนึ่งสดับคือการฟัง เราสวดมนต์เนี่ยเราฟังตัวเองสวด ถ้าอินทรีย์มันกล้าปัญญามันลงตัวอาจจะบรรลุธรรมขณะฟังตัวเองสวดนั่นแหละแล้วว่าบรรลุเพราะการฟังคือสดับ สองแสดง ขณะเราสวดเนี่ยเป็นการแสดงธรรมให้ตนเองฟัง ฟังไปอาจจะบรรลุก็ได้ สามสาธยายเนี่ยเป็นเหตุให้บรรลุธรรม ขณะสวดเป็นการสาธยายแล้วก็ฟังไป ถ้าเข้าใจบางทีก็หลุดพ้นไป สี่ใคร่ครวญคือคิดพิจารณา สวดไปเมื่อพิจารณาไปอ่ะ ถ้าเข้าใจก็บรรลุธรรม สุดท้ายข้อที่ห้าอบรม มันเป็นการอบรมทั้งสมถะและวิปัสสนาก็อาจจะบรรลุธรรมได้การสวดมนต์เนี่ยจึง เป็นเหตุให้ถึงเหตุของการบรรลุธรรมห้าอย่างเลยนะ คือหนึ่งสดับ สองแสดง สามสาธยาย สี่ใคร่ครวญห้าอบรม นั้นให้เรามี ฉันทะในการสวด บาลีก็ได้ภาษาไทยก็ได้ได้หมดเลย ก็มีนะบางคนบอกว่า หลายๆท่านเขาจะเอาสวดบาลีไม่เกิดประโยชน์ อย่างเช่นบางคนก็บอกว่าการสวดบทต่างๆที่ไม่เข้าใจไม่มีประโยชน์ เห็นก็ว่ากันนะบางทีประเพณีสวดธรรมจักรกันเขาว่า สวดไม่ ไม่รู้ความหมาย ไม่ได้ประโยชน์ก็เขาพูดนี้ก็มี อาจารย์ได้ยินแล้วก็สงสารคนพูดเหมือนกัน คือไม่เข้าใจ หรือว่าเรียนอย่างเดียวแล้ว ปฏิบัติไม่เป็นไม่ถึงก็วิจารณ์ไป ก็เป็นการประทุษร้ายศาสนาด้วย สมัยหลวงปู่มั่นหรือก่อนหลวงปู่มั่นลงไปหน่อยก็มีแต่สวดบาลีตอนนั้นเนี่ย เพิ่งจะมาแปลช่วงหลวงพ่อพุทธทาสนี่เอง สมัยนู้นก็พระอรหันต์เยอะกว่าสมัยนี้อีกเนาะ มีแต่สวดบาลีตอนนั้นเนี่ย เราจะว่าไม่มีประโยชน์นะประโยชน์เยอะ เอาอย่างเช่นว่า เราสวดธรรมจักรได้เป็นภาษาบาลีเนี่ย อานิสงส์เยอะเลยนะพูดเป็นชั่วโมงก็ไม่จบ ถ้าถามนักปฏิบัติว่าที่เขาสวดธรรมจักรไม่ได้นะ เราไปถามดูสักร้อยคนนะ ไหนใครท่อง อริยมรรคมีองค์แปด ทั้งแปดข้อได้จบมีอันไหนบ้างเราไปถามก็ดู ส่วนมากตอบไม่ได้นะ แต่พวกเราสวดธรรมจักรได้ใช่ไหม ตอบได้ไหม โอ้สบาย ถามว่า อริยมรรคมีองค์แปดมีอะไรบ้างโอ้ยเราสบายเราจำหัวข้อทำได้เพราะเราสวดได้ไง เมื่อจำได้แล้วเราก็ เอาหัวข้อธรรมเนี่ยมาดูมาทำความเข้าใจแล้วนำไปสู่ปฏิบัติ ถ้าจำไม่ได้แล้วมันจะปฏิบัติถูกได้ยังไง เราเมื่อเราท่องได้แล้วเราก็รู้อ๋อสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะเป็นปัญญา สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะอันนี้เป็นศีล สัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิอันนี้เป็นสมาธิ เราสรุปได้ก็เพราะเราจำได้ไง มันจึงมีอานิสงส์ไปปฏิบัติก็แม่น อย่างเช่นไปถามคนทั่วไป รู้ไหมเทวดามีกี่ชั้นแต่ละชั้นชื่ออะไร ก็ตอบไม่ได้นะ แล้วไปถามพวกสวดธรรมจักรได้รู้ไหมสบายภูมิมานังเทวานังใช่ไหม รู้หมดเลยเทวดาหกชั้นก็รู้ชั้นจาตุมชั้นดาวดึงส์ชั้นยามา ชั้นดุสิต ชั้นนิมมานรดี นิมมารตีนังเทวนังเทวสวน ชั้นปรนิมมิตสวัตตี อย่าว่าแต่เทวดาเลย ถามพวกเรา รู้จักไหมพรหมสิบหกชั้นมีอะไรบ้างสบายเราสวดทุกวัน พรหมปาริชัดชาเทวาใช่ไหม โอ้ยในสงเยอะนะ เนี่ยรู้บาลีมันก็ได้ความรู้เยอะเลยรู้ทั้ง สวรรค์มีกี่ชั้น รู้ทั้งพรหมโลกมีกี่ชั้น ถามลึกไปอีกพวกเรา ตอบได้ไหม อริสัจสี่มีอะไรบ้าง พวกเราก็ตอบได้นะเพราะว่าถึงเราจะไม่ได้แปล เพราะเราสวดได้ใช่ไหม อิทังโคปนาภิกเวทุกขังอริยสัจจังใช่ไหม ทุกขสมุทโยอริยสัจจังทุกขนิโรโทอริยสัจจังทุกขนิโรธคามินีเปตาอริยสัจจังแล้วก็ท่องอยู่แล้ว โอ้ยเมื่อจำได้แม่นๆเนี่ย มันก็เป็น เราเป็นองคุณของธรรมที่ทรงไว้ในใจเรา เป็นกรอบเป็นแนวทาง เป็นทางเดินให้เราไม่พลาด เราต้องทรงบาลีไว้ นั่นอย่าไปเชื่อเขานะว่าสวดธรรมจักรไม่ ไม่รู้ภาษาแล้วเขาบอกสวดเขาก็ว่าสวดแบบงมงายสวดแบบอะไรก็ไม่รู้ประเพณีผิดๆเขาว่างั้น บาปนะพูดอย่างนั้น การทรงภาษาบาลีไว้นี่ดีมาก อย่างเช่นทำไมศาสนาพุทธ มันเสื่อมไปจากประเทศจีนเสื่อมจากญี่ปุ่นแถวนั้นนะ เพราะว่าเขาไม่ทรงบาลี พระถังทำจังเนี่ยไปเรียนธรรมะที่อินเดียนะพระถังทำจังแล้วก็ลอก ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นภาษาจีนมาเผยแพร่ที่ประเทศจีน ไม่ทรงบาลีไว้ พวกญี่ปุ่นประเทศข้างๆก็ไปลอกจากจีนมาเป็นญี่ปุ่นอีกเลอะเทอะไปหมดเลย เดี๋ยวนี้เหลือไหมพระในประเทศจีน เหลือแต่พระเล่นกังฟูเห็นไหมเสื่อมถึงขนาดไปใส่กางเกงกันแล้ว ในญี่ปุ่นก็พระมีเมียไปแล้วเสื่อมหมด ประเทศไทยที่เหลืออยู่เพราะว่าเราท่องบาลีไว้ทรงไว้ เพราะนั้นเราให้ท่องไว้เลยบาลีถึงถึงไม่รู้ก็ตาม ความหมายมันไม่เลอะเลือน จำไว้นะไม่เลอะเลือน เอาอย่างเช่นเราท่อง อริยมรรคมีแปดได้เนี่ย เอาคำง่ายๆแล้วกันสัมมาสติสัมมาสมาธิเนี่ย คำว่าสติเนี่ย ถ้าเป็นภาษาบาลีมันชัดเจนนะสติไม่ต้องแปล แต่ถ้าแปลเป็นไทยล่ะ บางคนก็แปลว่าความระลึกได้ บางคนก็บอกความความไม่เผลอ บางคนก็แปลไป เลยไม่รู้ว่าสติคืออะไรเลย เนี่ยความเลอะเลือนของภาษาถ้าพูดไม่ต้องแปลนะ ให้มีสตินะเข้าใจไหม มันชัดเลยนะ ถ้าบอกว่าสติคือความระลึกได้ เอ๊ระลึกได้มันเป็นสัญญาหรือมั้งไปอีกนะงงไปอีกแล้วนะ คำว่าสมาธิอ้าวเราบอกว่าอ้าวโยม ดูซิจิตเรามีสมาธิไหม จบเลยเข้าใจ ถ้าไปแปลนะ บางคนก็แปลว่าสมาธิคือความสงบ บางทีก็แปลว่าสมาธิคือความตั้งมั่น บางทีก็แปลว่าสมาธิคือจิตมันไม่ไหลไปตามอารมณ์ บางทีก็แปลว่าสมาธิคือการไม่รับรู้อะไรเลย ไปกันเบลอ เบลอเบเตอร์ไปหมด ถ้าเราพูดว่า สมาธิ อ้าวโยมจิตเป็นสมาธิไหม เข้าใจไหมข้อสมาธิเนี่ย มันเข้าใจชัดนะใช่ไหม เพราะนั้นบาลีมันจึงเด็ดเดี่ยว เพราะว่า เป็นอะไรที่เด็ดขาดมากอาจารย์ดูแล้วไม่ต้องไปแปลมันหรอก อย่างเช่นเขาแปล หลายๆอย่างอาจารย์ดูแล้ว มันก็บางทีก็เรื่องเดียวกันเนี่ยหลายๆเล่มแปลไปแล้วบางทีเหมือนกับคนละเรื่อง เพี้ยนๆไปก็มี อืม อย่างเห็นคำว่าญาณอย่างเงี้ย ก็ปัญญาลงไปแปลด้วยสิ บางคนญาณแปลว่าการอย่างรู้มันอย่างรู้อะไรอีกล่ะ ญาณก็คือญาณนั่นแหละ ไม่ต้องไปแปลอะไรมันมาก เพราะฉะนั้นเราสวดมนต์เนี่ย เราจำบทธรรมจักร กับพัฒนสูตรได้เนี่ยแม้แต่เป็นบาลีเนี่ยว่ามีคุณค่ามหาศาลเนาะ รู้ที่สุดสองอย่างด้วย จำ อริยมรรคมีองค์แปดได้ด้วยว่ามีกี่ข้อรู้สวรรค์มีกี่ชั้นพรหมมีกี่ชั้นจำอริยสัจสี่ได้ด้วย จำปริวัติสามอาการสิบสองได้ด้วยใช่ไหมเพราะเราสวดได้เนี่ย เพราะนั้นเราให้ทรงไว้บาลีสวดทั้งบาลีสวดทั้งไทย อย่าไปตามกระแสว่า ไม่รู้ความหมายอย่าไปสวดไม่ใช่หรอก บางทีเราไปร่วมกับเขานะไปประเทศศรีลังกา อินเดียพม่าเนี่ยเข้าเขาได้สนิทเลยนะ สวดเหมือนกันเลยบาลีเนี่ย เผลอๆเราพูดภาษาบาลีเขาเลยก็ได้บางอย่างนะ เราสื่อสารได้เลย นี่แหละอานิสงส์การสวดมนต์น่ะ เยอะมากวันนี้ อธิบายฟังตามสมควรฝนก็ตก โดยคร่าวๆก็คือว่าได้เจริญพุทธานุสติ ธัมมานุสติสังฆานุสติ ได้เจริญอรหักกรรมฐานด้วย คือพุทธานุสติสองเมตตาสามอสุภะสี่มรณานุสติ ขณะสวดน่ะ ได้เจริญสติด้วยฝึกสติให้รู้กายรู้จิต หรือรู้ ในกายเวทนาจิตธรรมแล้วแต่ เมื่อสติเกิดติดทีนะเป็นการซ้อมให้สมาธิตั้งมั่นขึ้นมา ก็เป็นการฝึกสมาธิให้แข็งแกร่ง เมื่อสติสมาธิเกิดขึ้นแข็งแกร่งแล้วมันก็เดินปัญญาได้ก็เป็นการฝึกปัญญาไปในตัว แล้วก็เป็นเหตุของการบรรลุธรรมด้วยในการสวดเพราะมันมีพร้อมเนี่ย สดับแสดงสตยายใคร่ครวญอบรมเนี่ยได้หมดเลยสวดมนต์ แล้วก็เป็นการทำดีแบบสูง ครบ ปกติเราทำดีทางกาย ไม่ได้ทำทางวาจาทำทางวาจาไม่ได้ทำทางกายก็มีนะ แต่สวดมนต์ได้ดีสามอย่างนะ ทั้งกายวาจาใจ กายก็นั่งพนมมือเรียบร้อยแสดงความเคารพไม่ไปทำชั่วอะไรกายเรามือแล้วก็ พนมไหว้พระพุทธเจ้าไม่ได้ไปลักของใครเลยมือก็อยู่อย่างดีเลย กายก็ทำดี เป็นกายสุจริต วจีเราก็ไม่ได้ไปพูดปดส่อเสียดหยาบเพ้อเจ้อเลย กล่าวแต่คำสรรเสริญพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ กล่าวในสูตรต่างๆในธรรมะที่พระเจ้าแสดงไว้เนี่ยโอ้ยวจีเราสุจริตงดงามมาก ใจเราก็นึกไปตาม เพราะนั้นสวดมนต์เนี่ย เป็นการทำดีครบเลยกายทวารก็ทำดีวจีทวารก็ทำดีมโนทวารก็ทำดี เจ้าขนาดไหนอีก แล้วสวดมากๆบางคน จริตกับการสวดเนี่ยสวดไปเลยไม่ต้องห่วงสวดไปเป็นวิหารธรรมแล้วก็ดู จิตไปด้วย สวดไปดูกายไปด้วยดูเวทนาไปด้วยดูจิตไปด้วยดูธรรมไปด้วยนั่นแหละ หรือว่าใช้วิหารธรรมตัวเนี้ยเจริญสติปัฏฐานสี่ไปด้วย หรือเราจะพลิกแพลงไปไงก็แล้วแต่มันเยอะมาก ถ้าเราทำเป็นนะ นั้นเราจะประมาท ในการสวดมนต์อาจจะไปเชื่อคนที่ไม่รู้จริง โบราณอาจารย์ท่านวางรูปแบบชัดเจนให้เราทำวัดเช้าเย็นสวดมนต์เนี่ยท่านเห็นคุณอย่างนี้แหละ วันนี้อาจารย์แสดงเพียงเล็กน้อยนะเนี่ย เพราะลมฝนมัน รุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นแล้วเนี่ยก็จะได้จบเท่านี้แหละวันนี้สมควรแก่เวลา